สวัสดีครับ EP นี้เราจะมาคุยกันในเรื่อง 7 เทคนิคทางจิตวิทยาง่ายๆที่เราใช้สะกดใจคนอื่นได้นะครับ ในชีวิตแต่ละวันของคนเราการใช้ชีวิตอยู่ในสังคมอาจจะมีความซับซ้อนแล้วก็คาดเดาอะไรได้ยากนะครับ ทำให้เรามักจะต้องหาวิธีที่จะเอาชนะหรือว่าทำให้ทุกอย่างราบรื่นขึ้น ใน EP นี้เรามาคุยกันเกี่ยวกับเทคนิคทางจิตวิทยาที่ดูเหมือนจะเรียบง่ายหรือว่าบางครั้งอาจจะฟังดูขำขันสำหรับคนบางคนเสียด้วยซ้ำนะครับแต่ว่ามันจะได้ผลอย่างมากซึ่งใครๆก็สามารถนำไปใช้ในสถานการณ์จริงในชีวิตประจำวันได้นะครับ เทคนิคง่ายๆพวกนี้จะช่วยให้คุณผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้อย่างมั่นใจแล้วก็ควบคุมตัวเองได้ดีนะครับ คุณจะพบว่าด้วยการใช้ภาษากายและคำพูดอย่างแยบยลแล้วก็มีหลักการแค่เพียงเล็กน้อยคุณก็สามารถที่จะโน้มน้าวหรือว่าหันเหความเป็นไปในสังคมให้กลับมาเป็นผลดีกับคุณได้ ถ้าใครใช้เครื่องมือพวกนี้อย่างชาญฉลาดมันจะกลายเป็นอาวุธลับของคุณในการรับมือกับการเผชิญหน้าที่อึดอัดตึงเครียดหรือว่าท้าทายในชีวิตแต่ละวันของคุณนะครับ ถ้าหากคุณผู้ฟังฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกชอบแล้วก็อยากจะได้เนื้อหาหรือว่าสคริปต์ของ EP นี้ในรูปแบบของบทความตัวหนังสือเพื่อที่จะนำไปอ่านทวนซ้ำก็สามารถที่จะขอไฟล์ PDF ไปอ่านได้ฟรีนะครับโดยอ่านได้จากคำอธิบายคลิปที่เขียนเอาไว้ด้านล่างนะครับจะมีวิธีการอยู่สามารถที่จะอ่านได้ 7 เทคนิคจิตวิทยาง่ายๆที่ใช้สะกดใจคนอื่นมีอะไรบ้าง ข้อ 1 แกล้งทำเป็นว่าคุณโกหกไม่เก่ง เพื่อว่าเมื่อถึงเวลาที่คุณต้องโกหกจริงๆคนอื่นจะได้เชื่อว่าคุณพูดความจริง การไม่โกหกเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแต่ว่ามันก็จะมีคำโกหกบางประเภทที่เป็นการโกหกที่จะพูดว่าเลวร้ายก็ไม่สามารถที่จะพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำนะครับมันจะเรียกการโกหกประเภทนี้ว่าไวท์ไลน์หรือว่าการโกหกสีขาวหรือว่าการโกหกด้วยความปรารถนาดีหรือโกหกเพื่อความสบายใจของใครบางคน หรือโกหกเพื่อความสบายใจของสังคมคนที่อยู่ร่วมกันนะครับ อาจจะมีสักครั้งหรือว่าหลายครั้งในชีวิตที่คุณอาจจะจำเป็นต้องโกหกไม่ใช่เพื่อที่จะเอาเปรียบหรือว่าทำร้ายใครแต่ว่าเพื่อที่จะประสานความสุขและก็ประสานผลประโยชน์ของคนทุกคนร่วมกัน การทำให้คนอื่นเชื่อว่าคุณเป็นคนที่โกหกไม่เก่งก็อาจจะเป็นกลอุบายทางจิตวิทยาที่ได้ผลอย่างน่าประหลาดใจในเวลาที่คุณจำเป็นจะต้องโกหกนะครับ กุญแจสำคัญที่จะทำให้สำเร็จก็คือการสร้างภาพพจน์ที่สม่ำเสมอในฐานะคนที่ซื่อสัตย์หรือว่าทำอะไรซื่อๆแล้วก็ตรงไปตรงมาในเรื่องทั่วไป พูดหรือว่าทำตัวให้คนอื่นรู้ทันหรือว่าจับไตได้บ่อยๆแบบง่ายๆจนผู้คนคิดว่าคุณซื่อสัตย์เกินกว่าที่จะหลอกลวงคนอื่นได้ เมื่อคนอื่นรู้สึกหรือเชื่อว่าคุณโกหกไม่เก่งคนอื่นก็มักจะไม่จับผิดหรือว่าวิเคราะห์คำพูดของคุณอย่างถี่ถ้วนกว่าปกติ หากคุณพูดติดขัดเมื่อโกหกเล็กน้อยหรือว่ายอมรับอย่างเปิดเผยว่าคุณโกหกไม่เก่งคนอื่นจะมองว่าคุณน่าเชื่อถือหรืออย่างน้อยก็ไม่สามารถที่จะเป็นคนที่หลอกลวงได้ นี่เป็นพื้นฐานทางจิตวิทยา ดังนั้นเมื่อถึงเวลาที่คุณจำเป็นต้องโกหก พวกเขาก็จะลดความระมัดระวังลงนะครับ คนอื่นจะไม่คิดว่าคุณโกหกได้อย่างน่าเชื่อถือ คุณได้สร้างภาพในใจของพวกเขามาแล้วว่าการพูดโกหกไม่ใช่สิ่งที่คุณจะทำได้อย่างแนบเนียนนะครับทำให้พวกเขามีแนวโน้มที่จะเชื่อคุณมากขึ้นในสถานการณ์ที่จำเป็นจริงๆที่จะต้องโกหกนะครับ เทคนิคนี้ใช้ได้ผลดีกับแนวโน้มของมนุษย์ในการตัดสินคนอื่นโดยอาศัยความสม่ำเสมอที่พวกเขาเห็นหรือว่ารู้นะครับ และตราบใดที่คุณพยายามทำอย่างแนบเนียนและไม่ทำบ่อยครั้ง เทคนิคนี้จะใช้ได้ผลดีมากนะครับ ข้อ 2 ชมเชยใครสักคนอย่างจริงใจในระหว่างการโต้เถียง หากพวกเขาเป็นคนดีในเรื่องนั้นจริงๆ การทำแบบนั้นจะทำให้พวกเขาตั้งตัวไม่ทัน และพวกเขาก็จะรู้สึกโน้มเอียงที่จะอ่อนข้อให้คุณมากขึ้น การถกเถียงที่เริ่มจากเบาๆอาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็กลายเป็นเรื่องลบอย่างรุนแรงได้อย่างรวดเร็ว แต่ว่าการเอ่ยปากชมอย่างจริงใจระหว่างการโต้เถียงที่กำลังจะดุเดือดหรือว่าดูเดือดไปแล้ว มันสามารถที่จะลดการเผชิญหน้าอย่างร้อนแรงและก็พร้อมที่จะแตกหักได้นะครับ การถูกชมเชยไม่ใช่สิ่งที่ผู้คนคาดหวังจะได้รับเมื่อพวกเขาอยู่ท่ามกลางความขัดแย้ง ดังนั้นเมื่อคุณเอ่ยปากพูดชมออกไป การชมเชยจะทำหน้าที่เป็นตัวแทรกที่เข้ามาขัดขวางอารมณ์ แทนที่จะทำให้การโต้เถียงยิ่งดุเดือดแล้วก็ตึงเครียด การชมเชยนั้นจะเปลี่ยนโทนของการพูดคุยไปเป็นอีกแบบหนึ่ง มันจะบอกถึงความปรารถนาดี มองในแง่ดีและให้ความรู้สึกเป็นการสร้างโอกาสในการเปลี่ยนทิศทางของการพูดคุยไปสู่การร่วมกันแก้ปัญหามากกว่านะครับ การชมเชยสติปัญญาของใครบางคน ชมเชยวิธีการแก้ปัญหาของพวกเขา หรือแม้แต่ชมเชยในบางสิ่งบางอย่างที่เรียบง่ายอย่างเช่น ความอดทนของพวกเขาที่มีให้คุณ อาจจะทำให้พวกเขาหยุดคิดได้ มันเป็นการแสดงให้เห็นว่าคุณไม่ได้ต่อต้านพวกเขาทุกประตูอย่างเอาเป็นเอาตาย มันจะลดการปกป้องตัวเองของพวกเขาลงได้ นอกจากนี้คำชมเชยยังแสดงถึงความมีวุฒิภาวะและสติปัญญาทางอารมณ์ของคุณ มันจะช่วยกระตุ้นให้อีกฝ่ายตอบแทนอะไรบางอย่างกลับมาตามธรรมชาติของมนุษย์ เมื่อคนอื่นรู้สึกว่าได้รับการยอมรับแล้วก็เห็นคุณค่า พวกเขาก็มีแนวโน้มที่จะเปิดใจยอมรับการประนีประนอมและการแก้ไขปัญหาร่วมกับคุณ เคล็ดลับนี้มีประโยชน์อย่างมาก โดยเฉพาะเมื่อคุณรู้สึกว่าการโต้เถียงกำลังจะมาถึงทางตัน หรือว่าดุเดือดเกินไปแล้ว จนอาจจะเสี่ยงต่อการขาดสติ และคุณต้องการเปลี่ยนโทนของการโต้เถียงให้อ่อนลงนะครับ เทคนิคทางจิตวิทยาข้อที่ 3 นะครับ หากคุณไม่แคร์และต้องการให้ใครสักคนเสียการควบคุมตัวเอง เพื่อเปิดโอกาสในการได้เปรียบของคุณ ในขณะที่โต้เถียงกับใครสักคน ให้ยิ้มแล้วก็ส่ายหัว หรือไม่ก็หัวเราะออกมาเบาๆ ซึ่งจะทำให้คนอื่นหงุดหงิดได้มาก การแสดงท่าทางที่ไม่ใช่คำพูดสามารถที่จะสื่อความหมายได้มาก ในขณะที่ความเห็นไม่ตรงกัน การยิ้ม การส่ายหน้าหรือว่าหัวเราะในขณะที่ใครสักคนกำลังโต้เถียงกับคุณอย่างเคร่งเครียดจริงจัง มันจะส่งสารออกไปว่าคุณรู้สึกไม่หนักใจ และอาจจะรู้สึกขบขันกับประเด็นของพวกเขาเสียด้วยซ้ำ สิ่งนี้มักจะทำให้อีกฝ่ายหงุดหงิดเป็นอย่างมาก เพราะว่าจะทำให้ความผูกพันทางอารมณ์ของพวกเขาที่มีต่อข้อโต้แย้งนั้น กลายเป็นสิ่งที่ไร้ค่าไปในทันที จิตวิทยาที่แฝงอยู่ในเรื่องนี้ง่ายมากนั่นก็คือผู้คนต้องการได้รับการยอมรับอย่างจริงจังโดยเฉพาะในกรณีที่ความเห็นไม่ตรงกัน แต่เมื่อคุณตอบสนองด้วยท่าทีหรือว่าการสื่อสารที่ดูเหมือนจะไม่ได้สนใจมากมายนักหรือว่ากลับดูเหมือนขบขันเล็กๆเสียด้วยซ้ำแสดงว่าข้อโต้แย้งของพวกเขาอ่อนแอหรือว่าเหตุผลไร้สาระมากจนไม่สมควรได้รับการตอบสนองอย่างจริงจังจากคุณเสียด้วยซ้ำ กลวิธีนี้มักจะทำให้อีกฝ่ายโกรธหรือว่าสับสนมากขึ้นมันจะไปขัดขวางกระบวนการคิดของพวกเขาทำให้พวกเขามีความสามารถในการใช้เหตุผลลดน้อยลง อย่างไรก็ตามควรใช้วิธีนี้เมื่อจำเป็นจริงๆและเมื่อเหมาะสมเท่านั้นนะครับเพราะว่ามันอาจจะเป็นการเพิ่มความตึงเครียดมากเกินไปได้หากอีกฝ่ายมีอารมณ์แปรปรวนรุนแรงมาก เป้าหมายนั้นไม่ใช่การล้อเลียนพวกเขาแต่เพื่อแสดงให้เห็นเป็นในว่าความพยายามของพวกเขาที่จะกวนใจหรือว่าบงการคุณนั้นไม่ได้ผลและควรใช้เทคนิคนี้กับคนที่คุณมีแนวโน้มที่จะไม่ได้ใกล้ชิดหรือว่าใช้ชีวิตร่วมกันในอนาคตจะดีกว่า เทคนิคทางจิตวิทยาข้อที่ 4 หากมีใครสบตาคุณแบบจ้องมองที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจและรู้สึกเหมือนกำลังเป็นการเผชิญหน้ากันให้คุณมองไปที่รองเท้าของเขาด้วยเหตุผลบางอย่างเขาก็จะละสายตาไปจากคุณนะครับ การจ้องมองที่รองเท้าของใครสักคนเมื่อคุณจับได้ว่าเขากำลังจ้องมองคุณอยู่นั้นเป็นสิ่งที่แสดงความไม่แยแสทางจิตใจในการโต้ตอบทางสังคมนะครับการสบตากันเป็นการสื่อสารที่ทรงพลังของมนุษย์และมักที่จะใช้ยืนยันเพื่อความมั่นใจความเหนือกว่าแสดงความสนใจหรือว่าการท้าทายใครบางคนก็ได้นะครับ อย่างไรก็ตามเมื่อคุณตอบสนองต่อการจ้องมองด้วยการมองลงไปที่รองเท้าของคนคนนั้นมันจะทำลายจังหวะของการโต้ตอบ คนเรามักจะรู้สึกว่าต้องละสายตาไปเพราะว่าการสบตากันถูกรบกวนการมองรองเท้าของใครสักคนเป็นการตอบสนองที่ไม่ปกติและไม่เป็นการเผชิญหน้ากันซึ่งทำให้อีกฝ่ายรู้สึกอึดอัด การทำแบบนี้เป็นการใช้ปฏิกิริยาทางสังคมที่ละเอียดอ่อนคนส่วนใหญ่จะไม่รู้ว่าจะต้องตอบสนองอย่างไรเมื่อการสบตากันที่พวกเขาคาดหวัง กลายเป็นการถูกรบกวนในลักษณะที่แปลกประหลาดเช่นนี้นี่เป็นกลเม็ดที่ดีในการหยุดการจ้องมองที่น่าอึดอัดหรือว่าไม่พึงปรารถนาโดยไม่เพิ่มระดับให้เป็นการเผชิญหน้ากันนะครับการกระทำดังกล่าวจะส่งสัญญาณว่าคุณรับรู้ถึงการจ้องมองของพวกเขาแต่ก็ไม่ได้สนใจที่จะโต้ตอบด้วยทำให้พวกเขาต้องถอยไปก่อนโดยอัตโนมัติ เทคนิคทางจิตวิทยาง่ายๆที่ใช้สะกดใจคนอื่นข้อที่ 5 ก็คือเมื่อคุณจะถามอะไรใครให้คุณพยักหน้าเล็กน้อยในขณะที่ถามคำถามแล้วพวกเขาจะตกลงทำตามได้ง่ายขึ้น การพยักหน้าเป็นสัญญาณที่ไม่ใช้คำพูดที่ละเอียดอ่อนแต่ว่าทรงพลังซึ่งมันสามารถกระตุ้นให้คนอื่นเห็นด้วยกับคุณได้ เมื่อคุณขอความช่วยเหลือหรือว่าขอร้องใครสักคนการพยักหน้าเล็กน้อยในขณะที่คุณพูดมันสามารถที่จะส่งผลต่อการตอบสนองของพวกเขาได้ เทคนิคนี้ใช้สัญชาตญาณของมนุษย์ในการเลียนแบบพฤติกรรมที่เรียกว่าเอฟเฟกต์กิ้งก่ามันเป็นปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาที่ผู้คนเลียนแบบการกระทำของคนอื่นโดยไม่รู้ตัว การพยักหน้าในขณะที่ร้องขอเป็นการส่งสัญญาณเห็นด้วยและมั่นใจ ซึ่งมันจะเป็นการสื่อออกไปอย่างเป็นนัยยะว่าการพูดว่าใช่หรือการพูดว่าเห็นด้วยเป็นเรื่องธรรมดาที่ไม่ต้องคิดมาก อีกฝ่ายอาจจะรู้สึกว่าไม่ยากที่จะพยักหน้าตอบหรือว่าเลียนแบบภาษากายของคุณทำให้พวกเขามีแนวโน้มที่จะเห็นด้วยกับคุณมากขึ้น นอกจากนี้การพยักหน้ายังสื่อถึงความเป็นบวกและการยืนยันทำให้คำขอของคุณนั้นฟังดูสมเหตุสมผลและก็ดึงดูดให้ผู้คนเห็นด้วยง่ายขึ้น แต่ว่าอย่างไรก็ตามเทคนิคนี้จะได้ผลดีที่สุดเมื่อใช้แบบเป็นนัยยะทำอย่างเป็นธรรมชาติ การพยักหน้าที่ดูจริงจังมากเกินไป อาจจะดูเป็นการหลอกล่อหรือว่าบอกใบ้ที่โจ่งแจ้งเกินไป แต่ว่าหากทำอย่างถูกต้องเหมาะสม วิธีนี้เป็นวิธีง่ายๆที่จะช่วยให้คุณได้เปรียบในการโต้ตอบกับคนอื่นในชีวิตประจำวันในบางสถานการณ์ได้นะครับ เทคนิคทางจิตวิทยาง่ายๆ ข้อที่ 6 เมื่อใดก็ตามที่มีคนพูดจาเหยียดหยามคุณ ให้เห็นด้วยกับพวกเขา อย่างเช่น หากใครสักคนพูดว่า ผมทรงนี้ของคุณดูน่าเกลียดมาก ให้คุณพูดตอบรับอย่างหน้าตาเฉยว่า ใช่ ฉันรู้ พวกเขาจะงุนงง และมักจะไม่รู้ว่าจะต้องพูดอะไรหรือว่าทำอะไรต่อไป วิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุดในการต่อต้านการดูถูกก็คือ การเอออหรือว่าเห็นด้วยไปกับมันเสียเลย เทคนิคนี้มีแต่คนจิตแข็งเท่านั้นที่ใช้ได้ มันได้ผลเพราะว่าปกติแล้ว การดูถูกนั้นถูกออกแบบมาเพื่อกระตุ้นจิตใจให้เกิดปฏิกิริยาตอบสนอง ซึ่งคนส่วนใหญ่มักจะโต้ตอบกลับไปในรูปแบบของการปกป้องตัวเอง หรือไม่ก็แสดงความเครียดหรือความกังวลเสียมากกว่า แต่การที่คุณไปเอออหรือว่าเห็นด้วยกับคำพูดดูถูกที่คนอื่นทำต่อคุณ เป็นสิ่งที่คนดูถูกคนอื่นส่วนใหญ่ ไม่คาดคิดหรือว่าไม่คาดหวังว่าจะได้ยิน จะทำให้อีกฝ่ายตั้งตัวไม่ทัน เพราะว่าอีกฝ่ายไม่ได้รับการตอบสนองตามที่คาดหวัง อำนาจของการดูถูกจะลดลงจนอาจจะกลายเป็นเรื่องขบขัน เพราะว่าคุณได้กำจัดความรุนแรงของมันออกไปแล้ว เมื่อคุณพูดอะไรในทำนองที่ว่าใช่ฉันรู้ หรือว่าคุณพูดถูก แสดงว่าคุณไม่ได้รู้สึกกังวลกับคำพูดของเขา ความพยายามของพวกเขาที่จะทำร้ายคุณกลับล้มเหลว และสำหรับบางคนพวกเขายังรู้สึกเหมือนถูกดูถูกกลับคืนไปด้วยจากประโยคนี้ เพราะว่ามันเป็นเหมือนการพูดใส่หน้าเขาอ้อมๆว่าคำพูดของพวกเขาหรือตัวพวกเขาเองนั้นไม่มีความหมายอะไรต่อคุณเลย เทคนิคนี้ยังแสดงถึงความมั่นใจในตัวเองและวุฒิภาวะทางอารมณ์ของคุณอีกด้วย คุณกำลังแสดงให้คนคนนั้นเห็นว่าคุณมั่นใจในตัวเองเพียงพอที่ความคิดเห็นของพวกเขาจะไม่ส่งผลกระทบอะไรต่อคุณเลย คนที่ดูถูกคนมักจะรู้สึกไร้พลังเมื่อไม่ได้รับการตอบสนองอย่างที่พวกเขาคาดหวัง และพวกเขาเองก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อไป การกระทำดังกล่าวอาจจะทำให้สถานการณ์พลิกกลับ และทำให้พวกเขารู้สึกเขินอายหรือว่าพูดไม่ออกไปเองนะครับ เทคนิคทางจิตวิทยาข้อที่ 7 ก็คือ เคี้ยวหมากฝรั่งก่อนเหตุการณ์หรืองานใดๆที่คุณตื่นเต้นหรือว่าตึงเครียด เพื่อหลีกเลี่ยงความกังวล การเคี้ยวหมากฝรั่งเป็นกลวิธีที่มีประสิทธิภาพอย่างน่าประหลาดใจในการสงบสติอารมณ์ก่อนที่จะทำสิ่งที่ทำให้เกิดความวิตกกังวลอย่างเช่นการไปสัมภาษณ์งานการพูดในที่สาธารณะหรือว่าการประชุมครั้งสำคัญนะครับการเคี้ยวหมากฝรั่งจะเลียนแบบการเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับการกินซึ่งเป็นสัญญาณไปยังสมองของคุณว่าคุณอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยซึ่งจะช่วยลดระดับความเครียดและลดการตอบสนองแบบสู้หรือหนี ซึ่งเป็นสัญชาตญาณฝังลึกที่อยู่ในตัวมนุษย์ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ เมื่อร่างกายของคุณถูกหลอกให้คิดว่ากำลังกินอยู่ร่างกายจะส่งสัญญาณสงบทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายและวิตกกังวลน้อยลง นอกจากนี้การเคี้ยวหมากฝรั่งยังช่วยลดสัญญาณทางกายภาพของความกังวลอย่างเช่นปากแห้งหรือว่ากรามตึงได้อีกด้วย การเคี้ยวหมากฝรั่งเป็นการเคลื่อนไหวซ้ำๆที่เป็นจังหวะที่จะช่วยเบี่ยงเบนความสนใจของคุณจากความคิดที่พลุ่งพล่านแล้วก็ช่วยให้คุณมีสมาธิ นักกีฬาและนักแสดงหลายคนใช้เทคนิคนี้เพื่อทำให้จิตใจสงบและมีสมาธิภายใต้ความกดดัน การเคี้ยวหมากฝรั่งเป็นกิจกรรมทางร่างกายง่ายๆที่ช่วยให้จิตใจสงบและทำให้คุณรู้สึกควบคุมตัวเองได้ดีขึ้นในสถานการณ์ที่คุณกดดันหรือว่าตื่นเต้นหรือว่าเครียดมากๆนะครับ นั่นคือเนื้อหาทั้งหมดนะครับถ้าอยากที่จะอ่านสคริปต์หรือว่าเนื้อหาของ EP นี้ในรูปแบบของบทความก็จะมีเป็นไฟล์ PDF ให้แจ้งขอไปอ่านได้ฟรีนะครับ หรือว่าถ้าอยากอ่านสคริปต์ของทุกคลิปในช่องนี้ก็สามารถทำได้ด้วยการสมัครเป็นสมาชิกช่องเพื่อที่จะอ่านสคริปต์หรือบทความของทุก EP ในช่องนี้โดยดูวิธีการได้จากคำอธิบายคลิปด้านล่างเลยนะครับและถ้าคลิปนี้มีประโยชน์และคุณชอบก็สามารถที่จะให้กำลังใจช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของทางช่องและร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ